ดีครับผมวันนี้เรามากินหมูกันนะครับผม เธอได้งานใหม่แล้วเหรอเนี่ย
อันนี้แผนกตามนะคะ
แผนกตำนะครับผมนี่นะครับผม คนนี้ อาปุยนะครับอาปุย
Sean on the beat.
อาปุยก็มานะครับพี่ตูนพี่ตูน อร่อยร้านนี้นะครับผมเรามากินร้านนี้นะ ดีครับผมวันนี้เรามากินหมูกันนะครับผม นี่นะครับผม ลูกพี่ใหญ่ผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับผม กินเยอะๆนะโก้วันนี้ เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้มเลยนะเอาให้เจ้าของร้านกลัวเลยนะ <laughs> นี่นะครับของกินมีเยอะมากนะครับร้านเนี้ย
แน่นอน เตรียมของมาเพื่องานนี้
อืมครับผม ไอ้บอยกินเยอะๆนะ เอาเอาให้คุ้มเลยนะ ทำไมทำไม ทำไม อ่ะเฟิร์นกิน อะไรเฟิร์น เธอได้งานใหม่แล้วเหรอเนี่ย อันนี้แผนกย่างนะครับ วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะครับผม
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวจะไปลง YouTube
อุ้ยเขาไลฟ์สดอยู่นี่หว่า
อันนี้อันนี้
อันนี้แผนกตามนะคะ
แผนกตำนะครับผมคนนี้อาปุยนะครับอาปุยอาปุยก็มานะครับ แล้วก็นู่นนู่น พี่ตูนพี่ตูน วิ่งอ่าวิ่งมาเหนื่อยก็เลยมากินหมูนะครับ นี่นะครับ เป็นเออเป็นไงวันนี้ กินเออกินเยอะๆนะถ้าไม่เยอะไม่ไม่คุ้มนะ
โอ้ ผม
นี่นะครับผมหมู
ของเยอะมากเลยครับของเยอะมาก
นี่นะครับผม ของก็เยอะอยู่นะครับ เพื่อน เธอเอามาเนี่ยกินให้หมดด้วยนะ นี่ครับผมร้านก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็วันหยุดนะครับผมก็เลยมากินหมูกันนะครับ วันนี้ก็ มากันเยอะหลายคนอยู่นะครับผม ฝากเออฝากความหวังไว้กับคนนี้ครับผม
ผมมา ผมมาเน้นแต่ผักนะครับเน้นแต่สายเขียว
นี่สายเขียวอ่ะอันนี้ก็เขียวนะครับเนี่ย เฟิร์นเป็นไงอร่อยไหม อันนี้ตั้งแต่มานี่ไม่คุยกับใครนะบอยกินอย่างเดียวนะ
หิวหิว
<laughs> เดี๋ยวค่อยคุยครับผมเดี๋ยวค่อยคุยกินก่อน ครับผม หอย อร่อย ดีนะครับผมช่วงนี้อ้วนขึ้นนะเพื่อน
โอ้กินข้าวเยอะ
นี่ครับผมก็เริ่ม
เศษ เศษ เศษเหลือไม่มีใครไม่มีใครอยากกิน
เริ่มอิ่มแล้วนะ
เริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
กินแต่ว่ากินแค่นิดเดียวเอง ไอ้โก้นี่กินได้นิดเดียวนะโก้เราไม่คุ้มเลยนะเนี่ย
โอ้แล้วสามสามคนเนี้ยไอ้ฝั่งเนี้ย
นี่นะสามคนนะครับดูนะครับน้อยมากแต่ฝั่งนู้นดูดิครับโอ้โหเต็มโต๊ะเลยครับผมทุกคน
ตายแล้วนะ
แต่ฝั่งโน้นอ่ะโซจูเยอะกว่า อย่างอื่นไม่ค่อยมีมีแต่เหล้า
สองคนริมริมนั่นนี่เน้นโซจู
ไก่ก็อยาก
แต่อันนี้นี่ตั้งแต่มานี่ยังไม่เห็นมันหยุดเคี้ยวเลยเนี่ย
กินหอยกินหอย ฉันต้องกินเพราะนับจากเนี้ยฉันกินไม่ได้แล้ว
นี่นะกินได้นิดเดียวนะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมลองมาเอาบรรยากาศแล้วก็ เป็นความทรงจำนะครับผมร้านนี้นะครับผมเรามากินร้านนี้นะเพื่อน นี่นะครับผมร้านนี้นะ
มากินแล้วว่าของอันนี้เยอะเลยค่ะ กี่เรื่อง
กินยัง เดี๋ยวได้เมโลกินไม่ยังเนี่ยดูดีต่างมาเยอะกินให้หมดนะไม่กินไม่หมดเขาปรับนะ เนี่ยรับผิดชอบด้วยนะเปลือก ฝาหอยอะไรเงี้ยกินให้หมดนะเนี่ย
จ้าจ้ามึงไม่ได้แดกจ้า อุ้ย
นะครับผมตอนนี้ก็กินมาได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วนะก็มาดูผลงานกันนะว่ากินได้เท่าไหร่นี่นะถือว่า โต๊ะนี้กินได้น้อยมากนะครับเนี่ยของกินที่กินเสร็จแล้วไม่ค่อยมีนะ อันนี้ก็มาด้วยกันหมดนะครับผม
น้อยนะ
เฟิร์นกินดิอิ่มแล้วเหรอ ไอ้โก้กับผมนี่ไม่อะไรมากมายครับผมแค่มีเหล้าก็พอนะครับ
ดูทรงนี่เหมือนจะกินได้นะ
<laughs>
แต่ไอ้ที่กินได้อะมันคือเหล้า
เออ
มันไม่ใช่กับข้าว
บ้านอร่อยเปล่า กินเยอะๆดิเพื่อน
เยอะแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ของกินไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขียวๆมีเยอะมากเลยนะ สองคนนะสองคน
ธรรมดาดิ
อันนี้ยังธรรมดาเลยเนี่ยโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยสี่ ห้าห้า
ห้าเอง
จะเอาเท่าไหร่เราวะเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับ
โอเคจัดไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนนะเขากินอิ่มหมดแล้วเนี่ยอันนี้เลี้ยงนะครับอาเจ๊เลี้ยงครับวันนี้ดูดีกระเป๋าตังค์ก็โคตรโอ้ตังค์หนามากเลยนะ
ขอตังค์หนา
เออ นี่นะครับกินหมด
เดี๋ยวก่อนไม่มีเงินได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเงินได้ไงมีเงิน
โอ้โห
หนักหนักเป็นกิโลเลย
นี่ เดี๋ยวจะเอาเหลียงไปนับ ไปนับเลี้ยงให้นะครับผม
ป๊าด
นี่นะครับผมผลงานเฟิร์นคนเดียวเนี่ย
กล้องก็
ไปเอาเอาเอาไปไปเอากล้องไปด้วย